ผมคือผู้ที่ไม่ย่อท้อต่อเปริสิตบวก5ผมลงทุนซื้อเปริสิตมาอีก2ตัวเลยนะผมจะเอามาตีขึ้นบวก5นะครับ3ตัวนี้ดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่า ผมมีทุนเหลืออยู่264บาทผมจะเอาไปซื้อวัตถุดิบมาตีบวกนะครับสักครู่เดี๋ยวผมไปซื้อก่อนนะจ๊ะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ซื้อวัตถุดิบเสร็จแล้วนะตังก็หมดเกลี้ยงเหลือแค่9ล้านนะครับเพื่อเปริสิตบวก5ซึ่งราคาอยู่ที่500กว่าล้านนะครับ580ล้านนะ ถ้าผมซื้อเลยมันก็ซื้อได้แหละแต่คือแบบ ถ้าตีเองมันจะภูมิใจกว่าครับทุกคนเข้าใจปะ เข้าใจปะอยู่เนาะ ถ้าตีไม่ติดนี่คือกูโง่จัดๆเก็บเริ่มไปแล้วใบแรกครับ ว่าตัวที่ผมเล่นอยู่แล้ว ให้มันติดเลยแล้วกัน อยากให้มันติดเลยนะแบบตั้งแต่ใบแรกผมไม่อยากจะเสี่ยงไปใบที่3ใบที่4ใบที่5ไม่ใช่ อันนี้จริงเรามีแค่3ใบนะซึ่งการอาจจะไม่พอด้วยซ้ำ วัตถุดิบไม่พอแน่นอนนะ ตังค์เพราะตังค์ไม่พอจริงๆบอกเลย ถ้าผมมีสัก600ล้านบาทนี่ผมซื้อบวก5ไปแล้วซื้อเพียวๆไปเลย ตอนนี้ครับไม่มี มีแค่แบบซื้อไปผมเหลือ2ล้านอ่ะ คิดดู แล้วถ้ากับว่าถ้าอันนี้ผม ได้ปุ๊บผมเหลือ9ล้านยังไงมันก็คุ้มกว่า ยังไงมันก็คุ้มกว่าไป ทุกคนครับเปริสิตบวก5เฮ้ยไอ้เหี้ยมาตั้งแต่ใบแรกอะโถนี่ครับ500กว่าล้าน นี่ที่เหลือ <laughs> ถือว่าซื้อมา save ไว้แล้วกัน นะครับ ผมจะตีก็ได้ถ้าติดบวก5อีกผมก็เอาไปขายก็ได้ตังค์คืนเนี่ย500กว่าล้าน ลองดูคราวนี้ผมได้มาใช้แล้วไงมันไงมันก็แบบสบายๆถ้าตีโชว์เด็กไปดีนึงจะเป็นไรไป น้องๆ ตีโชว์น้องๆไปดีนึงจะเป็นไรไปใช่ไหมเอาตังค์คืนหน่อยครับทุกคน สูตรเดิมสูตรบวก5เรา ผมบวก5ครับผมตีไปเลยติดอันนี้รอบที่5นะไอ้ตามเมื่อกี้ ติดบวก5พอดีครับแตกไป4ทีอ่ะ ตีทีแรกแตกกับร้องไห้ มี9ละมี900ล้านหมด900ล้านอ่ะกูงงเหมือนกันทำไปเพื่อ <laughs>
Nope.
โอเคว่านี้คลิปนี้ก็เป็นอันสำเร็จนะครับได้เปริสิตบวก5มาใช้แล้ว นะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเล่นกันให้ดูนะ จัดไป เฮียกูแม่ง อยากระบายไว้แม่งไม่อยากพูดหรอก คือกูตีบวกเปริสิตบวก5เนี่ย ติดตั้งแต่เที่ยงคืนเว้ย แล้วคือกูจะทำคลิปรีวิวบวก5ใหม่กูไง มึงเชื่อไหมเฮียกูแพ้ทุกตาเลยสัสแล้วกูแบบหัวร้อนมากๆหัวร้อนนะกูทำเพื่อกูขอแค่ชนะเกมเดียวต่อให้เปริสิตไม่เด่นเกมนั้นกูก็เอาลงอ่ะ แค่แบบแพ้รัวๆเลยแบบเฮียกูหัวร้อนจัดๆทีมเฮียกะโหลกชิบหายแล้วกูก็แบบ มันไม่ได้ทีมกะโหลกเขาเรียกว่านักเตะแม่งแบบต่างกันจากกูจัดๆอ่ะกูก็ยังแพ้ กูแค่อยากทำคลิปให้แบบ เร็วๆกูจะได้นอนอ่ะ นี่ตี 2กว่าจะตี 3อ่ะ กูยังทำไม่ได้ เหลือ กูยังไม่ชนะใครสักที แล้วแบบ ไอ้เหี้ยท้อ จะจัดทำไปกูก็ไม่ได้มีใครดูนะเว้ยเอาจริงๆไม่มีใครดูเลย โดยเฉพาะฟีฟ่านี่ไม่มีใครดูเลย แต่กูก็ยังทำ เพื่อ ไม่เข้าใจ เนี่ย แล้วคือปัญหาแม่ง อยู่ๆมันก็แหลกอยู่ๆมันก็หน่วงไอ้เหี้ยกูเล่นอันไหนกูเล่นดีกูก็แบบ เริ่มอยากจะชนะไง มันก็แบบไอ้สัตว์เสือกมันหน่วงมาแหลกเหี้ยตอนท้ายก็ไม่รู้แม่ง พอกูโดนยิ่งโดนยิงกูก็ยิ่งหล่น ยิ่งหล่นกูก็ยิ่งรีบเข้าแย่งบอลยิ่งรีบเข้าแย่งบอลกูก็ยิ่งโดนหลอก แบบแล้วตัวแม่งก็ เล่นดี แต่แม่งพอกูสติหลุดมันก็ไปหมดทุกอย่าง เราจะเนี่ย ย้ำที่เป็นสิทธิ์บวก5เนี่ย ได้บอลมา เอลิซิตควงหลอกไปทีหนึ่ง เจอซ้อน เดวี่ ซอนงมิน แต่คืน ข้ามคานกูเลย กูหยิบมาคนละล็อบ เปเรสิต โห ถ้าได้ยิงเข้าเมื่อกี้สวยจัดเลยหลอก มั่วๆไป โหโล่งเฮ้ยได้อยู่อ่ะ เมลินแม่ง อ๋อมันยิงออกเองใช่ไหม เชี่ยละ หน่อย หน่อยแม่งเล่นดีหน่อย DKR แม่งอะไรก็ไม่รู้แบบโดนจนหัวร้อนอ่ะ บาร์เซโล เนี่ยกูบุกอยู่อย่างเงี้ยตลอดอะหลายๆครั้งอะหลายๆเกมที่กูแพ้กูก็บุกอย่างเงี้ยแล้วกูก็โดนแบบตุ้มลูกเดียว พอโดนลูกเดียวปุ๊บกูยิ่งหัวร้อน เพราะกูแพ้มาหลายตากูหัวร้อนแล้ว กูก็แบบยิ่งจะแย่งให้บอลให้มันเร็วขึ้นกูก็ยิ่งจะ เน้นตัวลุกให้มันดีขึ้น จนกูแบบเล่นอะไรกูก็หล่นนะ กูพยายามจะแบบยิงจนแบบไม่ได้โฟกัสกับการต่อบอลอะไรขนาดนั้น ได้ หรือคลิปกูมันไม่ได้มีคุณภาพอะไรขนาดนั้นน่าจะใช่แหละตัดในโทรศัพท์ได้ น่าใช่แหละ น่าใช่ ตรงนี้สวยจัดเลย เนี่ยกูจะชนะตาแรกในรอบ10ตาแล้วแบบนี้ เกมยังไม่จบ รู้ว่า ดูต่อไปเรื่อยๆ มาวะตอนน้องมินวะ ตอนน้องมินวะ ตอนน้องมินวะ น้องมินยอด ที่โอ้สองลูกเว้ย พอจะ ย้อยย้อย
Has stopped for a substitution. Going on now is number 19.
เอ้า มันจะโดนกูก็โดนอ่ะ โดนนะโดน เอ้า เกือบโดนอ่ะ
On the field.
เฮ้ยติดเดวี่อ่ะบังเสาอยู่ เกือบโดนแล้ว โดนอีกทีนี่ร้อง อุตส่าห์เล่นเกมนำมา จะหลอกไปทีนะ หลอกไปทีนะ โคลาลอบโคลาลอบ พักนี้ไม่เอาจริงแล้วว่ะ อันนี้ไม่เอาจริงแล้ว เปริสิตเราไม่ได้ค่อยได้ใช้อะไรเดี๋ยวเอามันไปฉายต่อ โอ้โหเปริสิตว่ะ โอ้โหโอ้โหนี่อ่ะ เสียบอลไปที กระตุกอ่ะมันกระตุกอะไรอีกแล้วเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้ตอนนั้น มันแบบกระตุกกระตุกหน่วงๆอะไร เล่นปลอดภัยก่อนเล่นปลอดภัยก่อน เฮ้ย เอา <laughs> เฉย เป็นกูแบบต่อยจอยพังแล้วไอ้เหี้ย มันหน่วงแล้วกูจะทำอะไรกูก็ทำไม่ได้ แบบมันอยากจะหน่วงมันก็หน่วงอ่ะ ดีนะผมยิงห่างสองลูก แปะไปทีนึง โดนดิ โอ้โห อะไรวะ เมื่อกี้มันน่าจะได้ บทลงโทษไหมแบบมันส่งผิดอย่างเงี้ย
Official has indicated at least 3 minutes added time.
ทำ อะไรก็ไม่รู้
3 minutes.
มาดิครับ เอาอ่ะ ก็ขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะสำหรับคนที่มาดูใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับนะ บ๊ายบาย